โรสวัสดีครับ อ่ะ อี พี สองนะ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้ว
โลโล อืม
วันนี้มากันแค่สามคนนะ ไอไอมาร์คไม่อยู่
อืม
โอ้ยกระตุก
อืม
ลำบากคนอัดเช่นเคย การที่เปิดเซิร์ฟก็อัดไปด้วยมันทำให้ lag คูณสาม
สามเลยเหรอ
ใช่ใช่
อะไรคูณสองมันคืออะไรอ่ะ
คูณสองก็คือเปิดเซิร์ฟเฉย
อ๋อ
ถ้าเกิดอัดไปด้วยมันคูณสาม หาโยโมมาปูแข่งกัน
ขนาดนั้นเลย
<laughs> อย่าแข่งกันนะพี่ไม่สู้
มีมันมีปุ่ม double click กูรู้กูไม่ได้ปุ่ม double click กูใช้ปุ่มคลิกขวาเว้ย เอาเอาเอา เอาใช่ double double click ขวาไงเอาพี่โมพี่โม เอาแค่แข่งกันไม่มีอะไรมาก ทำเสาเร็ว เสามันอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ใช่ปะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยเหรอ นี่เลยนี่เลยทุย ทำขึ้นมาให้แล้ว
เมื่อวานไฟไหม้หอ
อืม
ใช่ใช่ใช่ลืมลืมพูดไปเลยเมื่อวานไฟไม่หออ่ะโอ้ใช่เปล่า
อืมเพราะใครอ่ะใครมาใครวางเพลิงอ่ะ
ไม่รู้มีคนมาวางเพลิงหอแม่งหายไปครึ่งหอนั่งซ่อมกันตั้งนานที่จริงก็เสร็จแล้วหอเนี่ย มันเสียเวลากันนั่งซ่อมใช่ไหม
มันดู
หายครึ่งหอ
มันดูมันคงรู้เองแหละ
มันเสียเวลาตรงตอนดับอ่ะ
อืมใช่ใช่ต้องเทน้ำราด
อันนึงดับอันอันนึงดับอันนึงอันนึงติด
ใช่ไหมฮะท่านผู้ชม นี่มีอะไรจะบอกเรามีอะไรเรามีของใหม่ด้วย
อะไร
อ้าวมาดูนี่ไงที่เผาขยะหอหนึ่ง มีควันด้วยนะ
เออ ควัน
ควันนั่งงบน้อยใช่ยังมุมทำ
ฮะอย่าบอกนะมึงเอาใยแมงมุมมาทำเป็นควันเนี่ย
ใช่แล้ว มันมีอะไรน่าทำแล้วพี่โมโดนขังอยู่แล้ว
โอ้
บ่อยนะเนี่ย
ผมทำบันไดรอแล้วกัน อุ้ยกระตุก
โอ้ย
ทำไมมันต้องเป็น ให้เปาคุย ผมไม่ได้เป่าผมไม่ได้เป่าโอ๊ะ โอ๊ะ หลุดเปล่าวะอืมอย่างเงียบดีงงเองเว้ยครับ เดี๋ยวนะหาทางขึ้นไม่เจอ อ่า ให้เปาคุย มีเสียงคุยด้วยฮะ โอ้เสียงคุยอะไม่ได้ยินเหรอ คุยบ้านเปล่า ไม่บ้านกูแหละเหตุผลที่อัพคลิปช้าเพราะว่าเมื่อคืนติดภาระงานยุ่ง เนื่องจากโน้ตบุ๊กไม่อยู่ครับโน้ตบุ๊กโดนยืม ขออภัยด้วย นี่อ้าว เฮ้ยมันก็อะไรกับกู นี่
ฟักทอง
ฮะ
ใส่หัวฟักทอง
อะไร
มึงอ่ะ
กูออกแล้ว
อ้าวออกทำไม ทำไมเสียงมันเป็นวาวะ
ฮะอะไรเคีย ไม่ได้เรา
ไม่เสียงมันเป็นแบบเอ้ย
อ่ะเข้าได้ละ
ครับ
เฮ้ยกระตุก โอ้ย ฮะ หลงทางเลย
ทาง
พี่โมครับ
ทาง
ครับ
อ่าผมนึกว่าอะไร เอาตัวนี้ใครทำวะเอากูทำเองนี่วะ เอา เฮ้ย เดี๋ยวพี่โม่พี่โม่ครับ ตรงนี้เป็นดาดฟ้านะ
ฮะ
ตรงนี้เป็นดาดฟ้า
ฮะ อ่า
ตรงชั้นที่เราอยู่อยู่เนี่ยดาดฟ้าอันนี้คือหนึ่งห้าหนึ่งหกนะ
อ่า
อันว่างๆข้างบนคือดาดฟ้าเพราะฉะนั้นผมทุบทิ้งก่อนนะ
อ่าก็
พี่ทุบออกแล้วไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมทุบเองไม่พี่ทุบออกก่อนที่แล้ว เย่ ขอตก ตรงนี้เป็นดาดฟ้าเพราะฉะนั้น จะมีประตูตรงนี้เฮ้ยกระตุก ต้องทำเก้าอี้อะไรวางบนดาดฟ้าด้วยป่ะ ก็ดีเอาเป็นคล้ายๆหอหีบอะไรประมาณนั้น จำรายละเอียดไม่ได้ พี่รูปสกายครับ ตัวพี่ก็ยืนเฉยๆครับ นั่นไง เพราะว่าพี่คงมีปัญหากับเน็ตพี่แล้ว ไม่เน็ตหอครับ ตรงนี้มันจะไม่มีผมจำได้ ผมทุบออกออกเลยออกไปเลย ฮัลโหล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 ได้ยินอยู่ไม่ไม่อยู่อยู่แต่พี่โอโม่ไปแล้ว ไม่มันเห็นกูปะเนี่ยเห็นดิแล้วมันทุบแล้วมันทุบออกทำไมมันกูทำผิดไงออกก่อน ตรงนี้จะเป็นดาดฟ้านะ ดาดฟ้าเหรออ่ะอ้าวไปแล้วโอโม่ได้เกม เพื่อนทุบเร็วโอ๊ะเนี่ย วัด มีเพื่อนมาหาใครวะเนี่ยข้างๆกูเนี่ยหันมาดิชื่ออะไรวะ เนี่ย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 หันมาดิ ไม่ใช่กูหันยังไง ไม่ไม่ไม่เนี่ยอยู่เนี่ยมาตรงตัวกูโอ๊ยโอ๊ยกระตุก การที่เปิดเซิร์ฟก็อัด ไหนแนะนำตัว น่ะยืนอยู่ตรงอ่ะไปไหนละอ้าวตกตึกตายอ้าวเพื่อนมึงเล่นด้วยเหรอ ไม่ใช่ ใช่เถอะไม่สำคัญอะไรหรอก
เย่โล่งเลยเดี๋ยววางประตูก่อนดาดฟ้า
เราต้องทำหลังคาด้วยไม่ใช่
ใช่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 
สังกะสีด้วย
ทำไมประตูเป็นสามอันวะ
หืม อ้าว
นี่แก้ปัญหา
เอ้ย ดาดฟ้าไง มันแปลกๆนะกูบอกแล้วแหละ สี่ห้าเอาประมาณนี้นะ
เออผมลืมบอกไปมีเรามีธงชาติกันด้วยนะครับผมทำไว้ นู่นอยู่ไกลๆนู่นซูมให้ดูเลย โอ้กระตุก พี่โมสกายพี่เหรอครับ
ไม่รู้อะ มันไม่ติดนะ
รีบ
สกายพี่โมไปแล้วเสียใจด้วย ในขณะนี้พี่โมจะพูด
ไม่เยี่ยมไม่กันพูดเลย
ในขณะนี้พี่โมจะพูดกับเราไม่ได้นะครับ เสียงพี่โมจะหายไป
ปัดทอด
พี่โมครับ จอยสกาย โอ้ยกระตุก
เอานี่ คุณนึกว่าเพื่อนหายไปไหนมาอยู่นี่อยู่อยู่นี่เอง
วะ อยู่ไหนวะ
อ่า อยู่เนี่ยข้างล่างเออหนึ่งหนึ่งไหนวะหนึ่งหนึ่งห้า
มันใครอยากรู้
ไอ้หนึ่งหกหนึ่งหกมาดู เนี่ย
ไหนเพื่อนมึง
หนึ่งหกเนี่ย
นี่เหรอเพื่อนมึงนี่เหรอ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 
เนี่ยยืนข้างๆเอา
หายไปไหนแล้ววะ
เอา โอ้
เสียใจกับเพื่อนมึงด้วยนะ
มึง
เพื่อนไปดีแล้ว
เสียใจจี
ถูกเปล่าวะไม่ถูก เฮ้ย
เนี่ย
โอ้
แอะ เห็นกูเปล่า
เห็นดิหน้ามึงใส่อะไรเข้าไปวะอ๋อหัว
แอะ
creeper ใช่ไหม
เออ
โอ้มึงต่อกำแพงไปหน่อยดิ ต่อเขียวๆเขียวๆนี่ไปเรื่อยๆนู่นนู่นสุดนู่นเลย
แพงอะไร
เนี่ยเขียวๆเนี่ยไปสุดนู่นเลยอะ
อืม
เข้าใจเป้าพี่โม่ไม่เข้ามาแล้วมันขาดสีสันนะ
อืม พี่เข้าไปดีแล้ว
พี่เขาบอกหืม
<laughs> อ่า
โอ้ยกระตุก
อ้าว เอ้ยเดี๋ยวแล้วเสานี้มันต้องเป็นสีเขียวสีขาววะ
สองแถวล่างเป็นสีเขียว
เนี่ย
พี่โม่ครับ
ตรงไหน ไม่ที่ที่เสาขึ้นมา
อ้าวพี่โม่มาแล้วนี่หว่า
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้ครับห้องครูห้องห้องครูพี กำลังทำห้องครูพี
เดี๋ยวพี่ทำดาดฟ้ารอ
ครับผม โอ้ย กระตุกจังวะ คราวหน้ามึงเปิดเซิร์ฟมานะโอ๊ค
อะไรจะให้เปิดเลยเหรอ
ไม่ต้องหรอกกูเปิดเองก็ได้
เอาไม่ได้เดี๋ยวกูเปิดให้
บอ
อ้าว
เฮ้ย
มึงอีกเหรอ
เฮ้ยกระตุก ตรงนี้ต้องใส่ประตู ที่วาง ตรงไหน
ข้างหน้าหอเนี่ยรออยู่หน้าหอ
งอตรงก็ตรงนี้มันจะ
มานี่ดิมานี่มานี่
นี้กูอยู่หน้ามึงเอา
อ้าว
ไม้ที่ที่ ที่มันเป็นชั้นเดียวกูจะวางกระจกไง โอ้
อ่า
เฮ้ยกระตุก โอ้ยลำบาก
อ่า
มีเหตุผลต้องซื้อคอมใหม่ซะแล้ว
อ่า
ใครดู ใครที่ดูคลิปนี้ต้องช่วยกันบริจาคตังค์มาให้แอดมินซื้อคอมใหม่นะครับ
ทำไมอะ เอา
เย่ โอ้ยดาดฟ้า เติมขึ้นมาก็จะเป็นดาดฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นรู
อ้าว
ใครมาปิดไว้วะ พิวโมแน่เลยใช่ไหมครับ
อาจจะ
ง่วงนอนวะ พิวโมครับ พูดอะไรมั่ง
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ไม่ค่อยสบาย
เป็นไรครับไม่ค่อยสบาย
ทอนซิลอักเสบ
ทำระเบียง
อืม โกทูระเบียบ
อะไร อะไร โอ้ยกระตุก หอไม่เสร็จนะอยากอยากกินบอสไหมบอสไหนวะ มันเตอร์ไหน เรียกมาทีนี่ผมหอยเดี๋ยวนี้มันตรงอะไรครับไม่ตรงไม่ตรง ผมขี้เกียจวิ่งขึ้นดาดฟ้า ตอนนี้อยู่หนึ่งหกหน่วย ไม่ตรงครับไม่เป็นไรเราทำแหวกแนว แหวกแนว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 น้องเหนียว น้องเหนียวยิ้มยาก มันจะมีตรงนี้ด้วยไม่ใช่หรอวะ ใครวะอ่าโอ๊คเป็นไรวะ อะไรเหรอหลุด ฮะมึงหลุดอะหลุดบ่อยจัง ไม่รู้สิกูรู้แล้วทำไมถึงหลุดบ่อย ทำไมเน็ตกูกาก อ่าทำใจ เฮ้ยไหนได้ที่อ้าว เข้าเซิร์ฟ ทำเลยก็วะ
ไม่เลย เด
อ้าวทำไมมันขึ้นดาวน์โหลดที่เทอร์เรน
ดาวน์โหลดอยู่อะไรนะ
เปล่า
อะไรยูเทอร์เลนเมื่อกี้โหลดบิดเหรอ
แม่แม่งไม่โหลด
พี่โมเงียบเลยอะ แสดงว่ากูได้ทำงานกันคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ทำไมมันต้อง ตรงนี้มันจะเป็น หนึ่งสองสาม
อ้าวตายแล้ว
สี่สี่ห้า สูงไปเปล่าพี่โม
อู้
อ๋อ หอเราจะเสร็จในไม่ช้านะครับ ทุกคนคงจะได้ดูกันเต็มรูปแบบอย่างห้าหออะไรอย่างนี้ อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ห้าหอเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะขี้เกียจทำเหมือนกัน
นี่หอแรกก็ปางตายแล้ว
ถามพี่โมพี่โมจะหอไหน
เอาไหมครับ
โรงเรียนโรงเรียน
พี่โมจะบอกพี่โมบอกจะโรงเรียน
หรือจะ จะเอาโรงเรียนเลยฮะ แม่
ใช่
โอ้ย นะ ทำตรงเสาอะไร อ๋อ มันเท่าไหร่วะ ระเบียงเปล่า ตรงนี้มันจะเป็นระเบียง ประมาณเนี้ย
อ้าว
ไม่เอาสีเขียวเหรอ
อะไรครับ อุ้ยกระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันอยู่ไหนวะ
กำลังขึ้นมา
ไหนอ๋อ โอ้ยกระตุก อ้าวกระตุก ถ้าเน็ตเร็วๆไม่กระตุกนี่ไม่ว่าเลยโอ้ย ไอเนี่ยว่าใช่ไหมว่าก็มันกระตุกอะแป๊บนึงครับกระตุกอย่างแรง ต้อง disconnect ทำไมวะเนี่ย ไม่ต้องมั้ง มันมืดจังวะ แป๊บนึง disconnect อ้าว
เออมาแล้ว โอ้ย กระตุกเหมือนเดิมว่ะเออน้อยกว่าเมื่อกี้อยู่ อยากจะร้อง
ไฟมันไม่ไหม้ต้นไม้เหรอ
อะไรวะ
ไฟเนี่ย
มึงอยู่ไหนกูยังเห็น
ตรงไหน
อยู่ดาดฟ้า
อ่า
โอ้มันอยู่ไหนวะ
อยู่ดาดฟ้า
ทำอะไรอยู่วะ
ยืนนิ่ง
อุตส่าห์ทำที่เผาขยะห่อให้ แถมผมเป็นอะไรนั่นด้วยสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบ เลยไง ไม่รู้อะเคยดูอยู่นะตอนเด็ก อัดนานในขนาดไหนวะ ว่าอัดนานอะไรสักหนึ่งหนึ่งชั่วโมงอะคนไม่รู้คิดนะคนคนไม่ค่อยเกลียดดูอะ snowman มันทำยังไงวะ snowman นี่ทำไงไม่รู้อะลืม มึงจะทำเหรอ ทำทำโอ้ยนั่งนานพี่โมสานต่อครับ
เอ่อทำโกเลมก็ได้
น่านฟ้าโลง ทำไมกูไม่แหลกอยู่คนเดียววะ
โกเลมทำไมไม่ตื่น
รู้สึกว่าโอ๊คกับพี่โมนี่จะนิ่งๆนะ
ฮัลโหล นิ่งๆเหรอ
เออไม่ขยับเลยอะประโยชน์ดิ ไม่เห็นกูนิ่งเลยวะ
เนี่ยกำลังทำโกเลม
นี่กูทำป้ายหน้ายูนิตก่อน เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมกูอื้อหือ
สกายไปแล้ว พิวโม
ไปรีบ
พิวโมแน่เลย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเน่ เน่เน่
ฮะ
ขึ้นมาดูขึ้นมาดู
แบบแบบแบบ มาแล้ว พิวโมพิวโมพิวโมหลุดครับ อยู่ไหนวะอุ้ย อ๋อโกเลมเหล็กกูก็ทำกูกูก็ทำเป็นโกเลมเหล็ก
บนดาดฟ้าเนี่ยมาดู เคยเห็นโกเลมทองไหม
พิวโมไปแล้ว
อ๋ออ๋อแล้วก็ตีมัน
ทำไมมันตายยากจังวะ
<laughs>
เอ้ยก็จะตาย
ตายอ่ะ
ตายแล้ว
อืม
โอ้ยดาดฟ้า ไม่คืบหน้าครับท่าน คนน้อยคำกันน้อย
มันมันเป็นกับแหลกๆจริง
ใช่โป้มันแหลกมากเลย เดี๋ยวทำนี้เสร็จจบคลิปแล้วครับ
ๆตรงนี้
ไปแล้ว
ไว้เน็ตดีๆมาค่อยทำ
ถ้าเน็ตดีๆก็ทำแล้วกันนะ ตอนนี้ จะขอปิดคลิปไว้เท่านี้หรือเปล่าวะ พี่โม
อ๋อ
เสียงมันแอคโค ฮัลโหล
เดี๋ยว
เออ เสียงพี่โมแอคโค
จบนี่ไปหอนปะ
พี่วาง อะไรนะ
เอ้ยเอ้ยจบนี่ไปหอนปะ
ฮอนเหรอ
อืม
จะฮอนเลยเหรอ ขอตัดต่อคลิปก่อนไม่ได้เหรอ
อ้าว เอาก็ตัดสิ
โว้ยกระตุก ฮอนกันก่อนได้เดี๋ยวกลับมาค่อยตัดแล้วกัน
ปานแจ้
เย่ บายบายครับจบคลิปแล้วครับไปดูชื่อคนทำก่อนโอ้โอ้มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไป
ปาน ยังไม่จบใช่ไหมที่คนทำ
มาข้างนอกก่อนดูชื่อคนทำก่อนเร็ว พี่โมมาร่วมด้วยเร็ว
ทำเพื่อใครอ้าว
ดีเฟสครับ
นี่กูติดนี้ที่เดิมเนี่ย
ออกมาเด้
แต่จะ เลยนะ
อยู่ตรงชื่อคนทำนะพี่โม
ตอนนี้กูกำลังติด ทำไมกูรับมาที่เดิมเนาะกูออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
พี่โมวิ่งมาแล้ววิ่งมาแต่ไกล ฮัลโหลพี่โม กล้องอยู่บนนี้ครับ
อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงกูเข้าใหม่แป๊บ
นั่นก็คือชื่อเนเน่ครับโอโมครับมาร์คครับแต่มาร์คคลิปนี้มาร์คไม่อยู่ครับให้ เป็นภาระของสามคนครับ ทิ้ง
<laughs> ไม่อยู่เป็นภาระ
พี่โอโมบอกลืมใส่ชุดครับ มาโอ๊กเร็วทุกคนรอนายอยู่นะ
หมาลี่ ว่าแต่ทรูอยู่ไหน
กำลัง อยู่ตรงเสาธงครับ
ไม่หมายถึงกูเนี่ย
ต้องปรับเป็นกลางคืนหรือเปล่าเนี่ย
ปรับดิเพื่อเพื่อ feeling
อืม
เพื่อความเป็น feeling
ตอนนี้นะครับ การเล่น Minecraft ก็จบจะจบคลิปที่สองแล้วพี่โอโมก็เดินลงไปทำอะไรก็ไม่รู้
ครับ
กูยังครับยังครับอยู่หน้ากล้องครับหน้ากล้องครับ กล้องอยู่ไหนครับกล้องอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเล่นไล่จับแกะครับ เร็วๆดิกล้องอยู่ไหนวะอ้าวอ้าวฮัลโหลบอกบอกกล้องหันฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่โมเห็นโอ้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเออมามา ฮัลโหล
ฮัลโหลเห็นยังฮัลโหล
ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วหัวฟักทองครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เขาเรียกว่าโอ๊กหัวฟักทอง
ฮัลโหลฮัลโหล <laughs>
ใช่ไหม โอ๊กโอ๊กมึงลองมายืนตรงนี้ดิมาทางซ้ายอีกนิด
ฮัลโหล
ซ้ายไหนซ้ายมึงอะไอ้ขวามึงขวามึงเออ เอออย่าบังชื่อดิ นี่ตรงนั้นก็ได้หรอกเออนั่นแหละ
สำหรับอ่าคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ ลาลาลาท่านผู้ชมหน่อย
แอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ทะลุไปทะลุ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  ปิดสกรีน เฮ้ย
จะลาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป เอฟสองเอฟ
ไปแล้วนะครับ
สอง
จบคลิปแล้วครับ
แชร์ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ